โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เคารพรักด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact อีกเช่นเคยนะครับผม
ほら、突っ立ってないで体を動かすぞ。
ซึ่งโอ้ยจริงๆ <laughs> จริงๆจะรีวิวตั้งนานแล้วนะแต่ว่ามันไม่มีเวลาจริงๆนะครับผมก็วันนี้ว่างเนาะก็มารีวิวนะครับตัวฟรีนะครับผมหรือว่าตัวที่แจกครบรอบหรือว่าตัวที่แบบว่า เขาเรียกอะไรอะไป collab มานะครับผมก็นี่เลยนะครับผม Aloy นะครับผม แต่ถ้าใครอ่านอย่างอื่นก็ได้นะแต่นี่ชอบเรียก Aloy เนาะจริงๆ Aloy เนี่ยเป็นตัวฟรีนะครับผมเป็นตัวฟรีที่ได้มาจากแบบ เขาเรียกอะไรนะ กิจกรรมครบรอบ1ปีนะครับผมจริงๆก็ไม่ใช่1ปีหรอกแต่แบบว่า <laughs> คือ Aloy เนี่ยเป็นตัวหนึ่งนะครับผมที่แบบว่าพิเศษมากๆนะครับผมนี่เห็นปะแค่กรอบก็พิเศษแล้วนะครับผมเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับผมซึ่ง จะพูดยังไงดีอะ คือตัวเนี้ยก็
私たちの助けを必要としている 人がいる。
ปั้นมาเป็น DPS Sub นะ ก็จะไม่มีอะไรมากมายนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวแบบว่า
立ち止まるな。
ไม่รู้ว่ารีวิวเป็นคนสุดท้ายหรือเปล่า <laughs> โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู stat กันก่อนนะครับผมจริงๆแล้วอ่ะตัวนี้เป็นตัวDPS Support นะครับผมไม่ใช่ DPS จ๋าๆเนาะนะครับผมใครอยากปั้น DPS ก็ปั้นได้นะแต่ว่า ธนู5ดาวก็ไม่มีนะครับผมตั้งแต่เล่นมายังเปิดไม่ได้เลยนะครับเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้นะ โอเคมาดู stat ข้างในกันดีกว่านะครับผมก็ อัตราคีเนี่ย ก็จะอยู่ที่ 57.1 นะครับผมแล้วก็ความแรงคีอยู่ที่ 171.3 นะครับผมแล้วก็จะเป็นทางด้านความเสียหายน้ำแข็งเนี่ยจะอยู่ที่ 90.4 เลยนะ โอ้ถือว่า OP มากนะครับผม แต่ว่า stat เนี่ยมันจะอยู่ที่กลางๆนะครับผมก็จะ ไม่ได้แรงมากไม่ได้โอเวอร์อะไรมากมายนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ก็จริงๆก็ปั้นมานานนะแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมรู้สึกว่า เขาจะเรียกอะไรอ่ะ มันจะเบาก็เบา มันจะแรงไหมมันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ แล้วก็ ธนูเนี่ยก็ใส่เป็นทางด้าน BP นะครับผมเป็นอัตราครินะครับเพื่อที่จะให้ได้บิวของตัวของ Aloy เนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับผมจะได้ไม่ต้องหา artifact แบบยากมากมายนะครับผม ส่วน artifact เนี่ยก็จะใส่ทางด้าน2 Noblesse นะครับผมแล้วก็Blizzard นะครับผมก็จะเป็น2แข็ง2 Noblesse เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ stat กันบ้างดีกว่านะครับ stat ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับความแรงที่14โจมตี11นะครับอัตรา 3.5 นะครับ ความชำนาญธาตุเนาะ แล้วก็โจมตีนะครับฟื้นฟูพลังงานความแรงคีอัตราคลินะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านโจมตีนะครับผมอัตราคลิความแรงคลิ อันนี้ <laughs> คือพลังป้องกันมันติดมาเนาะแล้วก็ พลังชีวิตนะครับคือมันหาสวยๆไม่ได้ไง อันนี้ก็จะเป็นโบนัสน้ำแข็งนะครับผมก็จะมีความแรงคีล้วนนะครับผมที่เน้นนะครับแล้วก็ฟื้นฟูพลังงานเนาะ หมวกก็เช่นเดิมครับความแรงคีนะครับผมก็จะติดโจมตีมาคือจะไม่มีอัตราคีเลยนะ คือมันหาไม่ได้ไงก็หาได้แค่นี้นะครับผมขี้เกียจหาอะไรประมาณนี้แหละนะครับผมส่วนกลุ่มดาวเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วนะครับผม ไม่มีให้อัพอยู่แล้วนะครับบอกไว้ก่อนเนาะ คือมันเปิดใช้งานบอได้นะครับผมถึงจะมีกาชามาก็ยังไม่มีเนาะ นะครับผมส่วน skill นะครับผมก็จะเน้นไปทางด้าน ulti นะครับผมเป็นหลักนะครับ ulti ก็เวล10แล้วนะครับ ส่วนพลังงานธาตุเนี่ยคือใช้น้อยมากก็ว่าเหมาะนะครับเหมาะสำหรับ ที่จะเป็นแบบว่าสาย support DPS อะไรประมาณเนี้ย support ตัว DPS อีกทีหนึ่งตัว main หลักอีกทีหนึ่งนะครับผม ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นดูดีกว่านะครับว่ามันกากหรือว่ามันแรงแค่ไหนนะครับผมไป let's go โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ มอนปกติโอ้โห quest อยู่สูงเลยกัน มอนปกติดีกว่านะครับก็จะ ก็อัพ skill ยิงไว้เท่าไหร่วะ เอาเลเวล6นะครับยิงคือไม่ได้แรงมากเนาะ ยิงก็ประมาณนี้นะครับผม เห็นไหม โอเคเดี๋ยวเรามาลอง skill E กันบ้างดีกว่าเนาะ เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย เอาไปกิน 12,000นะครับผม ก็ไม่ค่อยได้แรงมากเท่าไหร่ ถือว่า กลางๆนะเพราะว่า skill E เวล9แล้วนะ เดี๋ยวก็จะไปลองอรุณกาดให้แป๊บนึงขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน อุ๊ย ฉันไม่อยาก เอาบอ ฮิวบอ ฮิวเหรอ อุ้ยไม่โดน โอเค ยังถือมาอีก ก็ยิงประมาณชาร์จยิงประมาณ 7,000 เนาะ โอเคเดี๋ยวก๊อฟจะไปลอง ตัวที่ มันแข็งกว่านี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวก๊อฟจะลองแบบว่าไม่ buff ก่อนเนาะไม่รู้ว่าจะโดนคีหรือเปล่านะ โอเคไม่ buff นะ ถือขึ้นมารุนกาดเจ้า เขาจะยิงให้มันเป็นเป้านิ่งก่อนนะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่า skill E ก๊อฟจะแรงแค่ไหนนะ เปียะหนึ่งที เปียะอีกหนึ่งทีนะครับ skill E นะครับ
爆発するよ。
12,000เหมือนเดิมเนาะ ต่อไปก็จะเป็นทางด้าน ulti นะครับ
ちょっとしたテクニックさ。
34,000โดยประมาณนี้มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะก็ว่านะ ไม่ค่อยแรงไม่ค่อยแรง แต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็ชิวๆนะ แต่ว่าคนที่เล่นคอมก็จะสบายนิดนึงนะครับผมเวลาเล็ง แต่ถ้าเล่นมือถือก็แบบกำหมัด <laughs> กำหมัดนิดนึง มันเล่นยากนะ
見たことはあるかな？
เอาบอลา เอาบอ ไปไหนโอเค ต่อไปเดี๋ยวก๊อฟจะไปบัฟให้ดูนะครับว่ามันจะแรงแค่ไหนก็ไม่รู้ว่ามันจะ คลิหรือเปล่านะโอเคไป เท่าที่เคยลองมานะครับมันจะอยู่ที่ประมาณราวๆ 70,000นะครับผม 70,000 ประมาณ 70,000 น่าจะประมาณ 74,000 นะ ถามว่าแรงไหมมันก็ กลางๆอ่ะมันไม่ได้แรงมากนะครับแต่ถ้าบัฟเต็มๆก็น่าจะแรงอยู่เพราะว่าเบนเน็ตก็ไม่ได้อัพเลยนะ <laughs> ถ้าคนอัพน่าจะแรงอยู่นะครับผม สุโบเอาไม่โดน สุโบ สุโบ
6308 7号式モジュール安全距離。
กดผิดแล้วก๊อฟ
拘束する。
ไม่ขี่ด้วย บาดา
爆発するよ。
บาดาไม่ขี่ได้ไง <laughs> แตกมันแตกก่อนน่ะ เดี๋ยวนะ ก็ขอเก็บสเตตแป๊บนึง เจ้าหัวเราะค่ายกันเหรอ ขอเก็บสเตตแป๊บนึงนะ
見たことはあるかな？
นี่ไง
問題ない。
นี่ไง โอเคเดี๋ยวเราไปลองใหม่นะครับผม ลูนการ์ด อันนี้มันติดน้ำก็ไม่อยากลองตัวติดน้ำอะ ขอไปลองตัวที่แบบว่า ไม่ติดน้ำนะครับผมไม่ติดน้ำคือแบบโล่งๆนะครับ ไป โล่งๆเหรอโล่งๆด้านไหนวะด้านนี้ปะ ใช่ไหม จำไม่ได้ละไม่ได้เล่นนาน <laughs> ใช่ปะ ไม่ใช่ละกับมั่วละ เฮ้ยด้านนี้ดิถูกแล้ว โอ้ยเหนื่อยนี่ไงเห็นแล้ว โอ้ไกลๆเลย วิ่ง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 จงลี่ เมื่อกี้บัฟไม่ติดคลีนะ บัฟไม่ติดคลีอ่ะ เขาจะไม่กินยานะเพราะว่า กินยามันน่าจะถึงแสนอยู่แล้วแหละเริ่มปกตินะครับ ขอไม่กินยาแล้วกันนะ โซเดอ้าวไม่โดน นี่ไง
6308式ユニ。
ここは私の狩り場だ。
อุ้ยไม่ขี้อีกแล้วเลย
狩人の小道具さ。
เลวร้ายมาก ทันไหมนี่ไม่ทันด้วย ตายก่อน โอ้โห โคตรเลวร้ายเลยอ่ะมันไม่ขี้เกียจว่า เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เก็บ stat แป๊บนึงนะ สงสัยเราจะได้ไปตรงรุนกาดตรงนั้นแหละ คีมันใกล้สุดแล้วนะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ตรงนี้ เราต้องเคลียร์ตรงนี้แล้วนะ
超拡散形態。
見たことはあるかな？
เราจะลองแค่อันตินะครับ เอาบั๊กเหรอ นี่ไงบั๊กเหรอ เอา โจทย์เหรอ โอเคเราจะ บัฟเข้าไปแล้วก็
吸引テスト開始。6308式。
ちょっとしたテクニックさ。
37,000
狩人の小道具さ。
บ้าน่ะ บ้าน่ะ37,000อีกเลย ที่จริงมันได้ประมาณราวๆ70,000นะครับผมที่กอบลองมาเนาะ คิดมัน <laughs> ทุเรศมาก37,000 you know โอเคนะครับผมคือตัว Aloy เนี่ยเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ ถามว่าสำหรับสายฟรีนะก็มองว่าควรปั้นไว้นะครับเพราะว่าตัว มันจะแรงไหมหรอ ก็ว่ามันแรงได้กว่านี้นะเพราะว่า อย่างแรกนะครับมันขึ้นอยู่กับการใส่ artifact ของแต่ละบุคคลนะครับผมขึ้นอยู่กับว่าเราจะใส่แบบไหนเนาะอันนี้ก็เอามาเน้น ulti อย่างเดียวนะครับ ที่เหลือก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะ ส่วน อีกเซตหนึ่งที่มันบวก ulti เหมือนกันนะครับจริงๆก็หาอยู่แต่ว่ามัน ยังหาไม่ได้เนาะเดี๋ยว <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวก็รอคิวอิโตะอยู่นะครับผมคลิปนี้ก็ถ่ายแบบคืนนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงเลย ก็ตอนนี้ก็รออิโตะอยู่นะครับผมเดี๋ยวจะเอามารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เอา Aloy ไปก่อน ไม่มีอะไรจริงๆนะผมโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเอ้ยมันได้ 70,000 กว่าเลยนะไม่ได้กินยานะแบบว่า
ほら、突っ立ってないで体を動かすぞ。
<laughs> มันทำไม่ได้นะมันได้แค่นี้จริงๆนะครับผมเมื่อกี้มันคีแค่ 30,000 เองบ้าบอคอละครังโอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมก็บ๊ายบายจ้ะ